ครับ สวัสดีครับ เราอยู่ในรายการสาระต้องรู้นะครับ อ่า วันนี้หัวข้อจะเกี่ยวกับเรื่องของ Direction กับ Non-Direction เนาะ เป็นนักธนูหรือว่านักจับผีเสื้อเข้าใจจุดยืนของเราในตลาด อ่า ตอนนี้ในตลาดบ้านเราเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ จะเป็นสาย Direction เนาะ ที่ทายขึ้นลงวาง position ลงไป แล้วก็กำไรขาดทุนขึ้นอยู่กับการเดาทิศอะเนาะ ว่าเราจะเดาทิศถูกหรือว่าเราเดาทิศผิด ถ้าเกิดเราเดาทิศถูกเราก็กำไร ถ้าเกิดเราเดาทิศผิดแล้วก็เสียตังค์หรือจ่ายค่าเดาผิดเป็น stop loss เนาะ แต่ว่ายังมีอีกสายนึงเนาะที่เป็นแค่คนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในตลาดตอนนี้เองก็คือสาย non direction เนาะ ที่กำไรไม่ได้มาจากการเดาทิศอยู่ด้วย แล้วไม่สนทิศทางว่าตลาดจะขึ้นจะลงเนาะ แล้วก็พยายามสร้างความได้เปรียบไม่ว่าจะตลาดจะไปทางไหนก็ตาม จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นตินเนี่ย arbitrager อะตินยังนับว่าเป็น non direction เนาะ แต่ว่าในโพลนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับ arbitrager เนาะ จะพูดถึงเกี่ยวกับ อ่า อีกสายหนึ่งที่เป็น non direction ก็คือเป็นสาย non direction แท้ก็คือเป็น hedger เนาะ อ่า non direction ของตินจะมี arbitrager ด้วยเนาะ อ่า อันนี้เรามาดู direction เนาะ เทรดจากการคาดก่อน คือเราต้องเดาก่อนอะคาดก็คือเราเดาก่อนอะเดาว่าตลาดจะขึ้นจะลงเนาะ แล้วก็ long future หรือว่า long call option เนาะ หรือว่า long call ดี ดับเบิลยู พวกนั้นเนาะ อ่า ส่วน non direction จะวางกลยุทธ์เนาะ วาง position ครอบคลุมหลายทิศทาง อาจจะมีแบบกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวากระเป๋าหน้ากระเป๋าหลัง บวกกระเป๋าหนึ่งลบกระเป๋าหนึ่งกระเป๋าหนึ่งปล่อยดอดาวได้ เดี๋ยวค่อยเอาคืนอะไรแบบนี้ มีหลายอย่างมากเลย long straddle iron condor นู่นนี่นั่นเนาะ ปรับ delta H อ่า พูดอย่างนี้เนาะ คือไอ้ปรับ delta H เราคิดถึงเศษส่วนเสี้ยวของ future ได้ เช่นแบบ future มันเท่ากับบวกหนึ่ง delta H อาจจะแบบว่าบวก ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดสาม คือมันหลีให้มันอ่อนได้อะคือแบบเอ้ย เหมือนจะแบบอยากจะเดาขึ้นอะแต่ไม่อยากกดขึ้นไปเต็มๆอะอยากจะกดขึ้นแค่นิดเดียว ถ้ามันขึ้นไปเยอะกว่านี้เดี๋ยวค่อยแบบเพิ่มน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย คือมันจูนได้เนาะ อ่า การเปรียบเทียบสองมุมมอง อ่า เป็นสอง สองแนวคิดเลยเนาะ ก็คือ หนึ่ง Direction จะเป็นคาดการตลาด ส่วน Non-Direction จะเน้นเรื่องความผันผวน แล้วก็ความน่าจะเป็นมากกว่าว่า คือในมุมมองของคนทั่วไปจะชอบคิดว่าตลาดมันมีแค่ขึ้นกับลง มีแค่ขึ้นกับลงก็คือแบบไม่ขึ้นก็ลง แต่ความเป็นจริงแล้วตลาดมันมีเรื่องซับซ้อนกว่านั้นนะ เช่น จะขึ้นลงก่อนแล้วค่อยขึ้น หรือขึ้นแรง หรือขึ้นแล้วย่อแรงแล้วค่อยขึ้น อะไรอย่างเงี้ย หรือขึ้นช้าเป็น sideway up จริงๆอ่ะ การขึ้นของตลาดอ่ะมีหลายแบบมากเลยนะ อืม คือบางทีอ่ะคนที่เก่ง Elliott Wave มากๆจะรู้ว่าตลาดอ่ะมันเคลื่อนที่ได้หลายแบบ แต่การที่เรามีสวิตช์ที่มันเปิดปิดได้แบบไม่เปิดก็ปิด ไม่ปิดก็เปิดเลยอ่ะ มันทำให้มันเก็งกำไรได้ยาก ถ้าเกิดเป็น non direction อ่ะ มันจะเก็งได้ง่ายหน่อย ก็คือเราเบสได้ตามสิ่งที่เราคาดคาดเดาเลยว่าตลาดจะแบบขึ้นท่าไหน หรือจะยังไง คือแบบเนี่ยทั้งห้ารูปแบบเนี่ย คือเราให้น้ำหนักไปได้หมดเลย ว่าเราจะเอาน้ำหนักแบบไหนกับตลาดทรงแบบไหน หรือมีความเสี่ยงว่าน่าจะเป็นแบบไหนมากกว่า เออ risk สูงคือผิดทางคือจ่ายตังค์เลย อันนี้ก็คือไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ ส่วนอันนี้ผิดทางเราอาศัยการกระจายความเสี่ยงเป็น diversify ได้เนาะ จะให้มันแบบลบไปที่ฝั่ง long option หรือว่าลบไปที่ฝั่ง short call ก่อน เป็นออมดอดาวชั่วคราวอะไรแบบนั้นได้หมดแล้วเก็บตังค์จาก direction เข้ามาเลย แบบนั้นก็ได้เนาะ คือมันตรงนี้มันจูนได้หลายหลายแบบเหมาะกับใคร อันนี้อาจจะเหมาะกับสาย run trend momentum trade หรือสายพวกเทรดตามข่าวที่มี Impact แรงๆอ่ะเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นนักวางระบบเนาะ ก็คือวางระบบครั้งเดียว ใช้ยาวเป็น hedger หรือว่าเป็น option strategy เนาะ ก็คือพวกนักวางกลยุทธ์เนาะ อันนี้ตัวอย่างของกลยุทธ์ก็มี long แล้วก็ long future แล้วก็มี long put long call ส่วนอันนี้ก็คือพวกสายซื้ออย่างเดียวเนาะ พวก ดี ดับเบิลยู อันนี้ก็จะเป็น long straddle short straddle เป็น calendar spread ของ option นะ calendar hedge ตินชอบเรียก calendar hedge เนาะ ไอตัว spread option หรือจะเป็นพวก iron condor เนาะ Iron Condor มันก็มี Iron Condor Butterfly นะ แต่ความเป็นจริงอย่าไปท่องเยอะนะ <laughs> ไอพวกนี้ท่องเยอะไปนี่แบบไม่ช่วยไม่ช่วยให้เทรดดีนะ ตัวอย่างภาพจำง่ายๆเนาะ Direction จะเหมือนนักธนูเนาะ ก็คือนักธนูนี่คือง้างเล็งให้ตรง ส่วน Non-Direction จะเป็นนักจับผีเสื้อ นักจับผีเสื้อเป็นไงอ่ะ ก็คือมีทั้งวางกับดัก แล้วก็มีใช้สวิงอันใหญ่ๆเนาะเฮ้ยลืมอัพรูปนักนักจับผีเสื้อ อืม คือไม่รู้ว่าผีเสื้อจะบินมาทางไหน แต่ก็มีโอกาสจับได้นะ เพราะว่าสวิงของนักจับผีเสื้อเป็นอันใหญ่ อืม สวิงขนาดใหญ่ตาตรงไหนก็ได้ใน area นี้เนาะ ก็คืออันนี้คือ Hedging สายกลยุทธ์ก็คือแบบเขาจะมีแบบการคำนวณ pay off ก็คือแบบถ้าเกิดสมมติว่าตลาดอะตายตรงไหนก็ได้ภายใน สาม เดือนนี้ ถ้าเกิดตายตรงกลาง area pay off ก็คือแบบได้ตังค์ ได้ตังค์ก็คือจะได้มากได้น้อยแล้วแต่ว่าตลาดจะตายตรงไหน แต่เนี่ยคือขนาดของของสวิง แล้วแต่ว่าเขาจะจูนให้สวิงอ่ะมันกว้างหรือว่ามันแคบ ถ้าเกิดมันแคบ max profit มันก็จะเยอะ แต่ถ้าสวิงอ่ะเน้นกว้างไว้ก่อนอ่ะ max profit มันจะน้อยลง แต่ว่ามันกิน area ที่จะกำไรอ่ะได้เยอะ อืม ส่วนสิ่งที่สาย direction จะเจอบ่อยๆ ก็คือเอ่อโดนลาก stop loss เนาะ อันนี้ก็ท่าตายธรรมชาติ อ่า แล้วก็เทรดถูกทางแต่โดนความผันผวนสวัสดออกจากเทรนก่อน อันนี้ก็เรื่องที่สาย direction เจอบ่อยก็คือแบบ ฉันอยากจะ run สุดเทรนแต่ run ไปปุ๊บ อ่ะ โดนดีดออกก่อน แล้วก็ต้องมาออกก่อน แล้วก็พอจะตามควายตามไม่ได้ละเสียรอบนู่นนี่ อ่า พอร์ตเหวี่ยงเกินไปเนาะ บางทีแบบมันรุนแรงเกินไปก็หมดไฟก่อน พวกคนที่เทรดตอนโควิด บางทีก็อันตรายเนาะ อืม เราสามารถหาตรงระหว่าง hedger ที่ control เนาะ hedger จะเน้น control ส่วน Direction จะเน้น predict จริงๆแล้วมันเอาไปเสริมก็ได้นะ มันไม่ต้องแบบแยกกันขาดสนิทก็ได้ว่าฉันเป็น hedger ฉันเป็น Direction มันเราอาจจะมี main เป็น Direction เหมือนเดิม แต่ว่าฉันต้องการ control บางจังหวะ เช่นจังหวะที่มันเป็นจุดเสี่ยงเสี่ยงจุดเสี่ยงเสี่ยงคือจุดอะไร จุดแบบตัดสินใจของมวลมหาประชาชนอะ breakout แนวต้านแนวนอน สวยจัดๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะแบบเสี่ยงโดน stop hunt หรือเมื่อวานเนี่ยที่แบบหลุด low ก่อนหน้าลงมาปุ๊บดีดกลับทันที แล้วค่อยลงใหม่อะไรเงี้ยคือจริงๆไอ้จุดจุดเนี้ยถ้าเป็น hedger คือสบายไง คือเขาก็จะแบบถ่างตัว stop loss นะให้มันกว้างกว่าปกติแล้วให้ max ให้ไอตัวดาวๆเขามันลดเหลือครึ่งเดียว มันก็จะทำให้แบบมันไม่ต้องตัดสินใจตรงตรงจุดเสี่ยงตรงนั้นได้เนาะอืม จริงๆ ไอ้จุดที่มวลมหาประชาชนจะ predict ตรงนี้ Mister Market ก็สร้าง stop hunt ตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นจุดที่เขาเก็บของได้เยอะ จุดเก็บของได้เยอะคืออะไร ปกติอะเวลาเราเทรด future อะคือมันไม่เหมือนกับหุ้นตรงที่ว่าหุ้นเนี่ยเขาสามารถเข้าไปซื้อสะสมในโซนได้เลย คือหยอดหยอดซื้อสะสมในโซนได้เพื่อเก็บของเยอะแล้วรอแบบเบรกแล้วพอเกิดภาวะขาด supply ปุ๊บหุ้นก็ขึ้นเนาะ อันนี้คือเป็นหุ้นทั่วไป แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น future อะสมมติว่าฝั่งตรงข้ามอยากมี L เยอะๆอะเขาจะต้องเขี่ยหลุด low เพื่อให้มหามวลมหาประชาชนอะ open long long อ่า open long future พูดผิด short future open short future แบบนี้เนาะอ่าสมมติ open short future ไปคูณ ห้าพัน con หมายถึงคนทั้งหมดอะเนาะเขาก็จะได้ open long future คูณ ห้าพัน con ด้วยเหมือนกัน อ่า แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขารับจนหมด แล้วเขาดึงกลับแล้วเอาขึ้นอ่ะ คนเหล่านี้จะต้องแบบโดน stop loss แล้วเวลาเราโดน stop loss อ่ะ มันจะกลายเป็น close long fut แล้วทีเนี้ยตลาดจะดีดกลับแบบค่อนข้างจะรุนแรง ตรงนี้มันก็เลยเกิด stop hunt น่ะในจุดที่เป็น area ที่เป็นมวลมหาประชาชนตัดสินใจได้เยอะ เพราะว่ามันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของผู้มีเงินใหญ่ที่เขาจะเก็บของได้เยอะเหมือนกัน ในตลาดของ future หรือตลาดที่เทรดได้สองฝั่งอ่ะ จะมีอีเวนต์ของ stop hunt อ่ะเยอะกว่าตลาดหุ้นที่เทรดได้ด้านเดียวเนาะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของ Fundamental ของทุก Market เลยที่เทรดได้สองฝั่งเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Forex ทองคำน้ำมันนู่นนี่ อืม control ที่ดีจะสร้างอีเวนต์แห่งการตัดสินใจเนาะ ให้ขยับเลื่อนออกไปจากจุดนั้นๆได้ เช่น สมมุติเรารู้ละ ตรงเนี้ยเป็นอีเวนท์ที่มวลมหาประชาชนจะตัดสินใจได้เยอะ เราก็อาจจะต้องแบบเลื่อน เลื่อนยังไงอะ เลื่อนก็คือแบบแทนที่เราจะตัดสินใจตรงนี้ ตรงเนี้ยเราอาจจะยิงได้เหมือนกันนะ คือยิง short future บวกกับ อ่า long call เพื่อให้แบบแนวตรงนี้มันยืดออกไป แนวที่จะโดน area ที่เราจะโดน stop loss อะบางคนวาง stop loss แค่นี้ ให้มันยืดแบบยืดขึ้นไปไกลๆ เพื่อให้หันอะมันไม่ดีดมาโดนเนาะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดมันยังเด้งแต่มันไม่โดนจุด stop loss ที่เรายืดขึ้นไปแล้วอะเราก็ยังถือหน้า S ต่อ หรือบางคนอ่านว่า ลงก็จริงแต่อาจจะลงไม่ไกล คือสมมุติตอนนี้เซตอะบางคนมองว่าย่อพักตัวตอนนี้อาจจะเป็น wave สอง ซึ่งพอเรารู้ว่าเป็น wave สองปุ๊บเฮ้ยการย่อครั้งนี้ไม่น่าย่อไกล เขาอาจจะกด short future บวกกับ short put แทนเพื่อที่ว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่ามัน sideway หรือลงช้า เขาจะเผา time decay แทนบวกกับได้ระยะตรงนี้ด้วย คือระยะตรงนี้อาจจะได้ไม่มากถ้าลงไม่จริง แต่ตัว short put ตรงนี้จะเผา time decay ชดเชยให้ ถ้าเกิดมันไม่ลงแล้วเร็วจริงอย่างที่เขาต้องการเขายังได้ time decay เพิ่มอีก คือมันก็จะชดเชยกันไปหลายส่วนว่าลงแล้วลงไม่จริง ลงแล้วอยากให้ลงเร็วๆกลายเป็นลงช้า งั้นเอา time decay ตอบแทนไปแล้วกันนะ อ่า อย่างนี้เป็นต้นเนาะ อันนี้ก็คือตรงเนี้ยเราสามารถ control ได้หมดยิ่งสมมติว่าเป็น Trader Elliott Wave ยิ่งรู้ว่านับ wave เป็นว่าตรงนี้ wave สอง ตรงนี้ wave สามที่อะไรเทรนไกล ตรงนี้ wave สี่ correct เร็ว ตรงนี้จะเป็น wave ห้าที่ขึ้นเร็ว เขาจะจูนได้หมดเลย อ่า ในขณะที่ถ้าเป็น Pure Direction Future ต้องมาเฝ้า เฝ้ารอทุกจังหวะ อ่า เจ็ดเนาะ เราไม่ต้องเลือกเป็น Direction ก็ได้ เราแค่ hedge เป็นเราเราก็อยู่นานพอแล้ว เช่นสมมติเราเจออีเวนท์ที่เรารู้สึกว่ามันเสี่ยงสำหรับเรา เราก็ใช้ Hedging ช่วยเนาะ มันก็จะลดไปครึ่งหนึ่ง ภาวะทุกอย่างมันจะทนโดนทอนหมดเลย คือจริงๆมันจะลดครึ่งก็ได้ จะลดเหลือหนึ่งในสามเลยก็ได้เนาะ แต่โดยปกติแล้วเราก็จะมีเกณฑ์การปรับควบกับ Delta Hedge ก็คือหนึ่ง Future เนี่ย มันจะเท่ากับบวกหนึ่ง หนึ่ง แล้ว wave long future มันจะเท่ากับบวกหนึ่งบวกหนึ่งอ่า short call เนี่ยเท่ากับลบศูนย์จุดห้าอ่าถ้าเป็น deep short call ก็เหลือลบศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสองห้าก็ได้ ลบศูนย์จุดสามนี้ก็ได้ short put ก็จะกลายเป็นบวกศูนย์ ศูนย์จุดห้าบวกศูนย์จุดสามนี้ก็ได้ แบบนี้ก็จะเป็นแบบอีเวนต์ตื้นๆนะ ทีนี้เราก็เอาไปจับคู่กันได้เลย จับคู่กัน เช่น เรามีหนึ่ง long future ถ้าเราเกิดเราเอาไปคู่กับ short call สองตัว สองตัวเลยนะ ก็คือแบบตัว ศูนย์จุดห้าคูณหนึ่ง กับตัว ศูนย์จุดสามคูณสอง มันก็จะเหลือบวกอ่อนๆนิดนึง บวกอ่อนๆนิดนึง คือบวก ศูนย์จุดสอง แล้วก็ได้ timing ในการเผา time decay ตรงนี้ไปแทน อันนี้ไม่ได้พูดถึง put เนาะ อันนี้พูดถึงตัว long เออ พูดผิด พูดถึงตัว short จริงๆแล้วมันก็จะมีกลยุทธ์ที่ซับซ้อนต่อไปเรื่อยๆเนาะ แต่เริ่มต้นมาเนี่ย ให้เราเชื่อว่าเราอะสามารถขยายขยาย volatility ตรงนี้ได้นะ เพื่อให้พอร์ตเราอะมันมี risk คงที่แบบที่เราต้องการ เช่น เราต้องการ stop loss แค่ เอ่อทรงกราฟมันบอกให้เรา stop loss ที่มีนัยสำคัญ สิบห้า จุด แล้วลดลงมาเหลือ เจ็ดจุดห้า จุด หรือเราอาจจะลดลงมาเหลือ ห้า จุดเลย อย่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วเราก็เทรดไปตามปกติของเราได้เลย เหมือนเราเทรด direction ธรรมดา แต่ว่าความเสี่ยงมันจะลดโดนทอนลงไปจาก จากภาวะการปรับ Delta Hedge ของเรา อันนี้ตีมี checklist มาให้ด้วย ว่าคนที่กำลังตระหนักรู้เนี่ย มันพร้อมหรือยังที่จะมาเริ่มแบบสนใจ การ hedging ที่มันจริงจังขึ้นเนาะ อันนี้คือข้อที่ อันนี้ตีนทำ checklist ให้นะ แล้วก็ไปปริ้นแปะแคปรูปไปไอ้นี้ก็ได้ แคปรูปไปติ๊กเอาเองก็ได้ตรงนี้เนาะ อ่า อันนี้ตีนขึ้นรูปใหญ่ๆไว้ให้ เราก็ถ่ายรูปไปติ๊กเอาเองได้เลย อ่า นี่เนาะ เคยถือกำไรแล้วมันหายไปหมดไหม อ่า แบบทำทวิตทีหนึ่งไม่หายเกลี้ยง อ่า สอง โดนสะบัดหลุดออกจากเทรนก่อนราคาไปสุด คืออยาก run trend มากเลยเนี่ย อย่างสมมติไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดลงยาวทั้งไตรมาสเลย แต่แป๊บนึงโดนสะบัดออกไปแล้ว อ่า เนี่ยเนาะ พอเหวี่ยงหนักมากตามอารมณ์ตลาดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงพอร์ตมันเหวี่ยงหนักเกินไป อ่าฮะ สี่อยากถือยาวแต่ทำไม่ได้เพราะว่ากลัว ทั้งกลัวโดน stop loss ทั้งกลัวกำไรที่ได้มาคืน ถือว่าเป็นความกลัวเหมือนกันหมดเนาะ แล้วก็ห้า คุณต้องเดาตลาดให้ถูกตลอดเวลาไม่ว่ามันจะเป็นไง เช่น สมมติเมื่อวานตลาดลงชั้น short มันดีดกลับ cut พรุ่งนี้มองใหม่ไม่ขึ้น กด short ใหม่ แล้ววันนี้ดีดกลับอีก ไม่ลงอีก แล้วแบบต้องเฝ้าจอตลอดเวลาอย่างนี้เนาะ หกคุณเคยขาดทุนขาดทุนหนักเพราะตลาดผิดทางแบบเร็วแรง อ่า แบบทำทวิตปุ๊บหนึ่งแบบ โอ้โห โดน stop loss ทีหนักเลย อ่า คือกำไรที่สะสมมาสิบไม้อาจจะหายหมดในครั้งเดียว คุณอยากได้เครื่องมือช่วยควบคุมความเสี่ยงมากกว่าการต้อง stop loss อย่างเดียว คือนอกจาก stop loss แล้วอะคือถ้ามันเป็นสาย direction อะอย่างเดียวที่เขาจะแก้ปัญหาให้ชีวิตเขาได้ก็คือ stop loss แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็น hedger มีเยอะเลย มีเยอะเลยก็คือแบบ stop loss อาจจะเป็นทางสุดท้ายเลยดีกว่า ทางสุดท้ายเลยหนึ่งใช้การ hedge สองใช้การแบบชดเชย ชดเชยก็คือแบบให้ time decay มันเผาเอาตังคืนอะไรก็ได้ หรือไปกดกับหน้า แล้วแบบมีปริมาณ con ของ option น่ะที่เยอะกว่าก็ได้เพื่อให้รีดเกิดการรีด ของการเผา time decay อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบจนแบบสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จนเหลืออันสุดท้ายเป็น stop loss อ่ะเออขึ้นอยู่กับความสามารถของ hedger นะ ไม่ได้แปลว่า hedger เกิดมาปุ๊บมี hedger แปะหน้าปุ๊บแล้วเก่งทุกคนไม่ไม่จริงนะ hedger ก็มีหลายเลเวลเหมือนกัน อืม แต่ stop loss คือทางออกสุดท้าย อือคุณอยากให้พอร์ตโตอย่างเสถียรมากกว่าโชค เพราะว่าเริ่มเล่นเงินใหญ่ อันนี้พอเริ่มเล่นเงินใหญ่ปุ๊บ หลายคนอ่ะ พอมีเงินใหญ่ปุ๊บ จะไม่อยากได้ความแม่น ไม่อยากได้ max profit แต่อยากได้สิ่งที่เรียกว่าความเสถียรมากกว่า เช่นกำไรเนิบๆแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตต่อไตรมาส สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตต่อไตรมาส ทบต้นแบบอยากได้ความเสถียรมากกว่าที่อยากได้แบบ max profit ที่แบบเออโชคดีจังเลยเนอะที่แบบตลาดมัน ให้ทางยาว ร้อย จุด สองร้อย จุดแบบนั้น แล้วแบบเสถียรก็คือได้ตลอดด้วย คือแบบไม่อิงทิศทางว่าตลาดจะ sideway นาน มีเทรนยาว หรือโชคช่วยไหม หรือโชคไม่ช่วย เพราะว่า time decay มันไปตามเวลานะ มันไม่เกี่ยวกับโชคชะตาละ เพราะยังไงเวลาก็ยังเดินหน้าทางเดียว เวลาไม่มี false break เนาะ แบบที่ดินชอบพูดบ่อยๆ พรุ่งนี้เวลาก็จะเดิน time decay ก็จะกินให้เราอยู่ดี สมมติว่าเราเป็นคนที่ตอบใช่มากกว่าสี่ข้อ อ่า คุณเป็นเทรดเดอร์ Direction ที่เหมาะกับการเรียนรู้เรื่องการ Hedging แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็น สาม ข้อ เราอาจจะยังไม่รู้ว่าเราพลาดอะไรอยู่ ลองลองศึกษาวิธีการ hedge เพิ่มเติมไปก่อน ลองศึกษาแยกขาเข้ามานิดนึง แต่ถ้าเกิดตอบหนึ่ง แสดงว่า อ่า เราอาจจะยังไม่เจอวิกฤต วิกฤตที่มันมีหลายอย่างนะ ทั้งโดนลาก ทั้งวิกฤตแบบ sideway ยาวตลอด ไม่มีเทรนเลย หรือโดนสะบัดไปสะบัดมาสะบัดไปสะบัดมาอยู่เนาะ อ่ะ โอเค ก็มาถึงตรงนี้ละ เราก็ลองพิจารณาดู เราลองแบบคล้ายๆเหมือนเปิดโอกาสเปิดใจ แล้วลองศึกษาเรียนรู้ดู คือศาสตร์แห่งการเทรดอ่ะ มันยังไม่ได้จบแค่นี้ แล้วอันนี้วันนี้ก็ part ของวันนี้ก็ยังไม่ได้พูดเกี่ยวถึงเรื่องของการ การ การทำ arbitrage เลยเนาะ ที่มันจะถูกแทรกเข้าไปกับตรงนี้เนาะ จริงๆแล้วทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด สามฐานะ ก็คือ Direction แล้วก็ Non-Direction จะแบ่งเป็นการ hedge แล้วก็การทำ arbitrage เนาะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาต่อว่ากันกันวันหลัง วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ